สวัสดีครับมาพบกับจำมะฮ้อนเจริญยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้พามาชมรถบ้านนะครับส่งมาเช็คบิ้วใหม่ทั้งคัน นะครับพร้อมทำสีนะครับคันนี้ เหมาทำเลยนะครับทั้งคัน ลูกค้าต้องการให้กลับมาใหม่สมบูรณ์อีกครั้งนะครับพร้อมชุดแต่งขยายปาก ก็มาดูสภาพก่อนเช็คก่อนบิ้วก่อนเก็บงานนะครับก็ประมาณนี้เลยเสาตู้มีหักด้วยนะครับ รอยเชื่อม เพิ่มเติมมาเยอะ นะครับ พื้นปากก็ปูเลทไม่เรียบร้อย เสาตู้เสียศูนย์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับรถ ก็10 ปีแล้วนะครับ เข้าปีที่11เดี๋ยวมาชมนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับออกมาจะ สวยงามเป๊ะแค่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ